มันจะมีก้านแหย่ลงไปอยู่ครับผม นี่ ตรงที่พลาสติกเขียวๆ นี่ครับ บ่าวอีทจะเติมจนมันชนพลาสติกเขียวๆ ครับผม บ่าวอีทจะพาไปเช็ครถครับผม หลังจากที่ล้างเต้ามอมแมมแล้วครับผม เตรียมตัวไปใส่ข้าวสารครับ เตรียมตัวไปใส่ข้าวสาร หม่องเก่าแล้วครับพี่น้อง เพิ่นอบข้าวแล้ว เพิ่นกำลังเอิ้นรถไปใส่อีกครั้งครับผม บ่าวอีทก็มาล้างรถล้างกระบะ เตรียมพื้นรถพื้นหยังรอเพิ่นเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มาเช็ครถเบื้องต้นเสร็จแล้วครับผม ป่ะ บัดนี้บ่าวอีทจะพาเช็คก่อนทำการสตาร์ทเครื่องครับผม จะมีเช็คน้ำมันเครื่องและเช็คน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะครับผมเนาะ ไปเบิ่งขั้นตอนการเช็คกันเลยครับ มาครับพี่น้อง บ่าวอีทจะพาเช็คน้ำมันเครื่องครับผม บ่จำเป็นต้องยกหัวก็ได้นะครับผม สำหรับรถบรรทุก รถบรรทุกแทบจะทุกรุ่นนะพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องยกหัวก็ได้ครับผม มื้อนั้นที่บ่าวอีทได้ยกหัวนั่นคือ บ่าวอีทยกหัวเพื่อจะเป่ากรองด้วยครับผม นี่น้ำมันเครื่องครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่อยู่ในระดับนี้ครับผม นี่มันจะมีรูบอกอยู่ มันจะอยู่ตรงที่คำว่าแม็กนะครับผมเนาะ อันตัวนี้คือน้ำมันเครื่องขาดครับผม ตัวข้างล่างเนี่ย นี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ครับผม เพราะว่าแล่นอีกสองเที่ยวบ่าวอีทก็จะได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับผม ก็ไม่ต้องเติมเพิ่มครับผม อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติอยู่ อ่ะ เช็คดูอีกรอบครับผม นี่ครับผม อยู่ในเกณฑ์ปกติครับผม อยู่ตรงรูพอดี เห็นบ่ครับ เห็นชัดบ่ นี่อยู่ตรงรูนี้ครับผม เพราะว่ารถบ่าวอีทเนี่ยจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ 10 เที่ยวเนาะครับผมเนาะ ทุกๆ 10 เที่ยว หรือ 11 12 เที่ยว ตามระยะทางใกล้ไกลครับผม ประมาณ 20,000 กิโลครับผม จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้งเนาะครับผมเนาะ ประมาณเดือน 2 เดือนครับผม จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้ง เพราะค่าน้ำมันเครื่องก็แพงอยู่ครับผม เกือบๆ หมื่นครับพี่น้อง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่ละเทื่อครับผม แต่เป็นรถบริษัทนะครับ ไม่ใช่รถผมเอง ขั้นตอนการเช็คน้ำมันเครื่องเป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับผม ไปเช็คน้ำกลั่นแบตครับผม ไปครับพี่น้อง บ่าวอีทจะพาไปเช็คน้ำกลั่นแบตเตอรี่ครับผม ก่อนที่จะทำการสตาร์ทรถ นี่บ่าวอีทเอาน้ำกลั่นมาแล้วครับผม น้ำกลั่นเตรียมมาแล้ว ล้างรถเรียบร้อย พร้อมรับงานครับผม ก็บ่สะอาดปานใดดอกพี่น้อง เอาส่ำพอดูดีในสายตาเฮานี่แหละครับผม เพราะช่วงนี้หน้าฝนครับผม ช่วงนี้หน้าฝน ส่ำใดส่ำหนึ่งไปก่อนครับผม พอเบิ่งได้พี่น้อง พอเป็นฮูปครับผม ไปเช็คน้ำกลั่นแบตเตอรี่กันเลยครับ พี่น้อง บ่าวอีทจะพาเช็คเบื้องต้นครับผม เช็คน้ำกลั่นแบตเตอรี่ เราจะดูข้างนอกก็ได้ครับผม เราจะดูข้างนอกก็ได้ นี่มันมีขีดบอกอยู่ครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถบรรทุก มันจะมีขีดบอกอยู่นี่ครับผม นี่ อันนี้คือโลวะฮะ อันนี้คือโล อันนี้คือน้ำกลั่นขาดเนาะ ถ้าถึงขีดนี้ครับผม อันนี้คือน้ำกลั่นปกติอยู่ในเกณฑ์ปกติ อันนี้ก็ขาดนิดนึงครับผม แต่บ่าวอีทก็จะเติมไว้ครับผม ทั้งสองลูกเลย จะเติมไว้ครับผม นี่ มันมีขีดบอกอยู่ครับผม จะเติมไว้ เพื่อป้องกันน้ำกลั่นขาดนั่นเองครับผม ถ้าน้ำกลั่นขาดแบตเตอรี่เราก็จะเสื่อมสภาพครับผม ก็จะใช้บ่ได้โดนนะพี่น้อง ปกติก็ปี 2 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ ถ้าเรารักษาน้ำกลั่นอยู่ในเกณฑ์ระดับปกติตลอด มันก็จะใช้ได้โดนครับพี่น้อง มันก็จะได้ไม่เปลี่ยนบ่อยเนาะครับผมเนาะ นี่ก็ไขฝาครอบออกแบบนี้ครับผม มันเป็นฝาครอบพลาสติกซื่อๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง บ่าวอีทก็ได้ทำการเปิดฝาครอบแบตออกมาแล้ว ก็จะมาเจอจุกเติมน้ำกลั่นครับผม จุกเติมน้ำกลั่น เราก็ทำการขันออกครับผม เปิดเสร็จแล้วก็เริ่มทำการเติมเลยครับผม บ่าวอีทจะเติมจนชนเลยนะครับ มันจะมีก้านแหย่ลงไปอยู่ครับผม นี่ ตรงที่พลาสติกเขียวๆ นี่ครับ บ่าวอีทจะเติมจนมันชนพลาสติกเขียวๆ ครับผม มันจะแหย่ลงไปจนถึงน้ำกลั่นเลยครับ ถึงพลาสติกเขียวๆ ผมก็จะพอ คือว่ามันถึงเกณฑ์หรือว่าถึงระดับน้ำกลั่นที่เขากำหนดไว้แล้วนั่นเองครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้นหนึ่งลูกครับผม นี่มันจะพอดีแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีทจะให้เบิ่งครับผม ลูกที่สอง บ่พอพี่น้อง ขวดที่สอง โอเคครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้น เสร็จทำความสะอาดออก แล้วก็ปิดฝากลับเข้าไปที่เดิมครับผม เป็นอันว่าเสร็จสิ้น ปิดฝาลงไปที่เดิมครับผม ขันพอถึงมือนะครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ทำการใส่ฝาครอบแบตกลับไปที่เดิมครับผม นี่บ่าวอีทจะพามาเช็คครับผม เช็คดูข้างแบตครับผม นี่เห็นบ่พี่น้อง ระดับน้ำกลั่นอยู่ตรงนี้ครับผม นี่ มาดูตรงนี้ครับผม นี่ คือเราเติมจากข้างในเนาะพี่น้องเนาะ เติมจากข้างในถึงไอ้ขีดเขียวๆมันนี่ครับ ถึงฝาเขียวๆมัน มันจะมีก้านแหย่ลงมาอยู่ครับ มันจะมีก้านแหย่ลงมาอยู่ เติมชนก้านตรงนั้น มันก็จะเสมอกับขีดตรงนี้พอดีนะครับผม โอเคครับ ขั้นตอนการเช็ครถก็เสร็จสิ้นครับผม พร้อมวิ่งงานครับ โอเคครับพี่น้อง ขั้นตอนการเช็ครถของบ่าวอีทก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะครับผมเนาะ พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบ่าวอีทแหน่เด้อครับผมเด้อ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุย คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้ครับผม โอเคครับ คลิปนี้บ่าวอีทก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ